เรื่องนี้ครับตามที่กกต.มีการยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาเพื่อสั่งให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งหรือเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของนายสุวรรณา กุมภิโรผู้สมัครรับเลือกตั้งสสจังหวัดบึงกาฬเขตสองแล้วก็สั่งให้มีการเลือกตั้งสส จังหวัดบึงกาฬเขตสองใหม่แทนตำแหน่งที่ว่างตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดมาตราหนึ่งสามแปดนะครับแล้วก็สั่งให้นายสุวรรณารับผิดชอบค่าใช้จ่ายการเลือกตั้งเป็นจำนวนเงิน เก้าล้านแปดแสนห้าหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ บาท สิบสาม สตางค์พร้อมดอกเบี้ยร้อยละห้าต่อปีครับ จากกรณีเมื่อ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายทองคำมีการจัดรถแห่รถบรรทุกติดสติ๊กเกอร์เสียหม่ำซึ่งหมายถึงนายสุวรรณาพร้อมกับเครื่องเสียงแล้วก็เวทีเคลื่อนที่ไปช่วยงานบุญตบประทายหรืองานบุญก่อเจดีย์ทรายวัดจอมมณีธร โดยมีการเปิดดนตรีสนุกสนานเพลงสปอตโฆษณาหาเสียงเลือกตั้งของนายสุวรรณามีเนื้อเพลงประกอบดนตรีว่านายกหม่ำเบอร์สิบเบอร์สิบรวมทั้งตรวจสอบบทสนทนาทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ซึ่งก็สอดคล้องกับวิดีโอคลิปประกอบคำร้องที่ปรากฏภาพของนายทองคำ ดังกล่าวเนี่ยนะครับ นายทองคำมีการกล่าวในขณะที่อยู่บริเวณรถแห่ว่าโอเคสุดยอดเลยวันนี้ทีมงานของนายกหม่ำสจทองคำเขตสองเป็นผู้ประสานงานจึงปรากฏพฤติการและหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าวันดังกล่าวนายสุวรรณาได้สนับสนุนหรือรู้เห็นเป็นใจให้มีการนำรถแห่คันดังกล่าวจนเป็นเหตุให้ศาลฎีกามีคำพิพากษาครับ